ว้าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มาใน Anime Adventure กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ยังเรายังอยู่ในอัปเดตใหม่กันอยู่นะครับอัปเดต Summer อัปเดตที่ 15.5 ของเรานั่นเองนะวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร Secret ที่ drop จาก Portal Secret นะครับผมที่เราไปลงหามานะครับผมซึ่ง Portal เนี่ยก็จะ drop จาก Summer Portal เนาะเราจะต้องลง Summer Portal ก่อนนะครับผมลงเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ Secret Portal ด้วยนะครับผมถ้าเราลง Secret Portal เสร็จทีนี้เนี่ยเราก็จะได้ตัวละครอย่างตัวนี้มานะครับผมเทพซาซิมิ <laughs> ทุยเทพแห่ง แม่น้ำไม่เทพแห่งสายน้ำอะไรสักอย่างแล้วกันนะครับโพไซดอนของเรานั่นเองนะครับผมนี่ก็รู้สึกว่ามันเท่นะ เป็น cosmetic ที่เท่เลยนะครับผมนี่มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับเราจะถือ trident มั้งนะผมจำชื่ออังกฤษไม่ผิดหรือว่าสามเง่าอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็มี ละอองน้ำหรือว่าน้ำวน <laughs> ที่เท้าเราผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกแหละโอเควันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครนี้กันว่ามันเป็นยังไงมันดีไหมนะครับผมมันเก่งหรือเปล่านะครับควรหาไหมที่จริงมันก็ต้องควรหาอยู่แล้วแหละคือต่อให้เก่งหรือไม่เก่งเราก็ควรเอามาเก็บเป็นคอลเลกชันใช่ไหมล่ะผมก็จะพามาดูว่าตัวเป็นยังไงแล้วกันนะครับในวันนี้โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลย คาถาเชิญ นี่เลย ACK Game Topup Center แน่นอนครับผมร้านนี้รับเติมเกมหลายเกมเลยนะครับผมตามรูปนี้เลยอ่านเอาเองไม่ใช่นะครับร้านนี้เติมให้ตั้งแต่ Identity V Call of Duty Valorant Outer Plane Star Rail Free Fire blah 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 ไปเลยนั่นเองนะครับผมและแน่นอนรับเติมเกมหลักๆที่ช่องของเรานะครับผมและเพื่อนๆน่าจะเล่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Roblox Star Rail หรือว่า Genshin Impact ด้วยนั่นเองนะครับผมเรทราคาถูกมากๆครับผมปลอดภัย 100% ครับมีทั้งแบบ UID และแบบ ID Pass เลย และสำหรับชาวฮงไค Star Rail ของเราในตอนนี้นะน่าจะสังเกตกันแล้วว่า patch 1.2 ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนครับว่า ACK Game Topup Center ครับผมก็ได้จัดฉลองแพ็คใหญ่นะครับจาก 3,700 ลดเหลือ 2,419 นะครับแน่นอนครับว่าราคาถูกปลอดภัยและเติมไว 100% นะครับรับประกันโดยผมเองว่าผมก็ได้ใช้งานจริงมาแล้วบวก 1 ให้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ฝาก ACK Game Topup Center ไว้ในใจทุกคนเลยนะครับ โอเคได้เวลาเรียกคาถาอัญเชิญกลับไปในโหมดของเรากันแล้วนะครับคาถาอัญเชิญย้อนกลับปิ้ง โอเคครับผมเรามาเริ่มวางโพไซดอนกันก่อนนะครับผมวางขั้นแรกเนี่ยจะใช้เงินอยู่ที่ 2,000 นะครับ แล้วก็ระยะเนี่ยจะค่อนข้างสั้นนะ cooldown ก็ค่อนข้างนานแต่ว่า damage เริ่มต้นนี่แรงมากนะครับผม แล้วก็จะดูเหมือนจะตีประมาณ3ฮิตไหมเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าตีกี่ฮิตเนาะผมไม่แน่ใจในส่วนของทางด้านว่าตีกี่ฮิตอันนี้มีโล่3ตี3ฮิตจริงด้วยนะครับผมก็ขั้นแรกเนี่ยจะตี3ฮิตนะครับตีแค่ ground เนาะก็จะ damage อันนี้ผมมี buff 10% จาก โฮชิโนะด้วยนะมันก็เลยจะ damage แรงขึ้นอีกนิดนึงมันจะอยู่ที่ 22,000 กว่าๆนะครับผมสำหรับ damage เริ่มต้นของผมนะ มี buff กล้าม1ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมวางด้านหลังแป๊บ นี่ ขั้นแรกก็จะประมาณนี้ครับขั้น2ใช้เงินอัพ 2,125 นะครับผมก็ damage จะเพิ่มเป็น 30,000 นะครับผมแล้วก็ cooldown เนี่ยยังเท่าเดิมนะครับระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับระยะยังถือว่ายังสั้นอยู่มากนะครับผม17เนี่ยผมมองว่าสั้นอยู่มากยิ่งถ้าเอาไปเล่นใน ไอโหมด short range เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ตีสั้นโคตรๆนะครับโอเคก็ขั้นนี้ไม่มีอะไรมากขั้นต่อไปก็เพิ่ม damage แล้วก็ลด cooldown มาเกือบ1วิเลยเนาะแล้วก็ระยะยังสั้นอยู่ดีนะครับผมระยะยังไม่ได้เยอะมาก แต่โดยรวมก็ดีขึ้นนะครับผม damage น่าจะเรื่อง damage เลยที่จะเด่นๆนะผมเพราะว่า damage อัพ3ขั้นก็ล่อไป 50,000 ละ แล้วก็ยังตี3ที่เท่าเดิมนะครับผม อัพขั้นต่อไปใช้เงินประมาณ 4,000 นะครับผมตอนนี้ก็จะตี 90,000 นะครับ cooldown อยู่ที่ 7.3 ระยะจะอยู่ที่ 19.6 นั่นเองนะครับ ต่อมาครับผมอัพขั้นต่อไปนะครับจะเปลี่ยนท่าเป็น อ่านว่าอะไรอ่ะ ชัย ชิวันไทโรเดเมเทอร์อะไรสักอย่างช่างมันนะครับผมโอเคพอเป็นขั้นนี้เราใช้เงิน 6,800 นะครับผมอัพไป จะเปลี่ยนเป็นการโจมตี Circle AOE นะครับผม จะตีกี่ฮิตเรามาดูกัน น่าจะ3ฮิตนะครับน่าจะ3ฮิตเท่าเดิม ลองดูอันนี้มีโล่อยู่1นะครับผม3ฮิตจริงด้วยนะครับผม โอเคเรามาดูอีกรอบเพื่อความแน่ใจว่ากี่ฮิตนะครับผม หนึ่ง3ฮิตนะครับผม damage เนี่ยจะอยู่ที่ 120,000นะครับและ cooldown ค่อนข้างนานเลยนะครับระยะก็ประมาณนี้เนาะ อัพต่อไปก็ไม่มีอะไรมากนะครับโอเค ขั้นต่อมานะครับผมก็จะเป็น เมดูซ่าเอโรสเดเมเทอร์นะครับผม cooldown เดี๋ยวก็ยิ่งมากขึ้นเลยนะครับผมระยะก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นแต่ damage นี่ถือว่าจัดจ้านนะครับไป 200,000 เลยคาบอยู่ที่ 117,000นะครับ โอ้แล้วก็เปลี่ยนไปตี Full AOE นะครับผมFull AOE กี่ฮิตเราลองมานับกัน อันนี้มีโล่อยู่1นะครับผม1 2 3น่าจะประมาณ 4-5 ฮิตนะครับน่าจะประมาณ 4-5 ฮิตเดี๋ยวลองใหม่ ดูตัวที่มี5โล่4 ฮิตนะครับสำหรับท่า Full AOE เนาะเดี๋ยวผมวางมาโดกะก่อน โอเคท่านี้ก็จะตี4ฮิตนะครับ damage ตอนนี้ก็อยู่ที่ 270,000 นะครับ cooldown อยู่ที่ 12.8 นะครับระยะเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างต่ำนะ อัพไปนะครับผม ตันอยู่ที่ขั้น 9 นะครับผมประมาณนี้จะใช้เงินอัพอยู่ทั้งหมดประมาณ100,000นะครับผมประมาณ 100,000 ประมาณ 100,000 กว่าๆนะเงินอัพทั้งหมดของโพไซดอนนะครับผม damage เนี่ยก็ผมสามารถดันได้ไปถึง 350,000 นะครับผม cooldown เนี่ยอยู่ที่ 9.2 นะครับระยะ 29.4 นะครับผมโอเค สำหรับตัวละครนี้เนี่ยมันวางได้ทั้งหมด3ตัวนะครับ นี่วางได้3ตัว วางมากกว่านี้ไม่ได้นะวางได้แค่3ตัวเนาะ โอเคเดี๋ยวต่อไปเรามาทำ buff 100ของเออร์วินกันนะครับ โอเคพอทำ buff 100เออร์วินเนี่ย damage ก็จะขึ้นไปถึง 700,000นะครับผมถ้ามี buff กิฟฟินอีกเนี่ยก็น่าจะประมาณ1.4 ล้านนะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับ damage โพไซดอนที่จะรีดได้นะครับที่ไม่ใช่ unique นะถ้า unique ก็ประมาณ3 ล้าน 4 ล้านนะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับตัวละครนี้เนี่ยผมมองว่า damage ถือว่าจัดจ้านมากๆเลยนะผม cooldown ก็อยู่ใน rate โอเคนะ cooldown 9 วิเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้แย่มากนะครับผมมันอาจจะช้าไปนิดแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ได้นะครับผมแต่สิ่งที่ผมมองว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คือระยะนี่แหละระยะเขาแค่ 29.4 อ่ะมันถือว่าน้อยนะอันนี้ระยะผม S บวกนะทุกคน มันยังแค่ 29.4 ผมเลยรู้สึกว่าถ้าระยะมันมากกว่านี้ตัวนี้มันจะเด่นกว่านี้เยอะเลยนะครับผมแต่ damage คือดีแล้ว damage 350,000เนี่ยคือเวอร์เลยนะครับน่าจะเป็นตัว damage Full AOE ที่แรงที่สุดในปัจจุบันแล้วนะครับผมแต่ติดแค่ว่า ระยะที่มันสั้นไปนิดหนึ่งนะครับสั้นกว่าไอเซนแล้วก็สั้นกว่าทางด้านของอุซุยด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนเงินค่าอัพเนี่ยก็ rate พอๆกันกับไพรกับไอเซนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้อยู่นะครับผมถ้าถามว่าระหว่างไพรกับเจ้าโพไซดอนเนี่ยตัวไหนมันยังน่าใช้กว่าจริงๆผมมองว่าไพรก็ยังน่าใช้กว่าอยู่ดีนะครับเรื่องระยะเรื่อง cooldown ไพรมันยังชนะขาดอยู่ดีนะครับผมแค่ติดตรงที่ว่าไพรเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาในการปั้นนานหน่อยมันต้องใช้ตั้ง15 wave มันถึงจะสามารถตีแบบแรงที่สุดได้นะครับแต่โพไซดอนไม่ต้องนะครับผมโพไซดอนเปิดมาปุ๊บก็วางได้ 350,000เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแล้วแต่สถานการณ์ในการใช้มากกว่านะผมว่า ประมาณนี้สำหรับตัวละครนี้ วางอัพ โอเค แต่จริงๆผมรู้สึกว่า effect skill เขาก็สวยอยู่นะมันแบบ มันก็ทำเหมือนใน anime เลยนะผมก็คือแบบผมจำชื่อท่าไม่ได้ละที่มันแบบกระโดดเร็วแบบเคลื่อนที่ไปเร็วๆมานั่นแหละจำไม่ได้ <laughs> จำชื่อท่าไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ทำเหมือน anime เลยเนาะ เสียดายไม่เอาโคจิโร่เข้ามาด้วยถ้าเอาโคจิโร่เข้ามาเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวโพไซดอนนะครับผมก็อย่างที่สรุปไปนะครับตัวละครนี้ผมมองว่าเก่งนะเก่ง แต่ว่าติดตรงเรื่องระยะถ้าทำระยะให้ขึ้น 3-3 ได้เดี๋ยวผมว่าดีเลยนะครับผมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับในleaderboard รายสัปดาห์ของเราตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวละครนี้ลงไปใช้ได้เลยนะครับผม ตัวละครนี้ผมให้8 เต็ม 10แล้วกันเรื่อง damage เนี่ยผมให้สูงเลยนะครับแต่เรื่องระยะเนี่ยผมไม่ค่อยให้เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าก็ดีละโอเค คลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย